ลูซูลูบาซิกา คิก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 เชงกะเล อยู่อาฟาริกาเลวอยู่อาฟาอย่าเพิ่งหยุดเอ้าอยู่อาฟาริกาผู้ลูกคือเบาเนี่ยฟาริกา ล้อมวงค่ะซูลูล้อมวงค่ะ ล้อมวงค่ะล้อมวงกองไฟจะขึ้นจุดไว้แถเดี๋ยวนี้ คนที่ไม่ใช่หัวหน้าเผ่าถอยออกมานิดนึงแล้วก็นั่งลงค่ะ หัวหน้าเผ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิภาคอยู่ นั่งลงสู้อย่างสมองเบายากแท้ ฮ่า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 เจ้าอย่าไปใกล้ไฟวันนั้นถอยไปอีกจะจุดก็จุดไม่แท้ โอ้ยอ้าว วันนี้ยกมือขึ้นวันนี้ เออมาดังๆ วันนี้เป็นวันเข้าค่ายลูกเสือ